บัดนี้ นะ ละในตอนนี้สั่งมาสูนดอกหลายเด่นนะ ส่วนหลายเนใจหายนี้ลูกสาวแอบดอกบอดี มาสร้างราวโนสร้างเรื่องมาทำให้ผู้แม่คือ เมื่อนั้นยายนกเอี้ยงได้รู้เรื่องลูกสาวไป ตากะลายพ่อตาเบื่อระอาลูกสาวน้อย มันนั่นพอยโนหาเรื่องคอยส่วนหลายจนนาใครแอบไปเพียนโนวัดใดบนโตคอยว่าเบื่อหมิ่นดอกทาน นะ ละพูดว่าแม่น้ออยากเต้นเข็นยองดอกคอหอยมาเลอมาลอยไปเพ้นสร้างอวดดีอีพีเป็นละไปกินทางวัดไตให้ไก่กินเสียไข่กลัวแก้วนางเอ๋ยมึงสร้างเฮ็ดดอกไปทั่ววัดเหนือมีโจ โกเป็นอย่างแล้วกะบ่ไปอีลูกเอ๋ยนะ เราหูบ่โนสุมหมู่พระวัดไตเวไนบ่หัวสามนะบ่ศึกษาธรรมะอีกพระเน้นก็หัวเดิมนะแม่บ่ถือพอดีมีเรื่องกันกะหลายเถื่อบ่คือพระวัดเหนือถือเวไนยึดมั่นผู้ใดพอได้ยกยอเออ นะ ละลูกแม่เอ๋ยอย่าคู่งองมึงหูบ่เป็นพระรูปบ่มีศีลโลภเอาเดียนมันดาต่างหากว่าปนตัวว่าละมึงยังทำสะเออนาไปจังเพ้นอีกอยู่นาสิถามมันดาดูพองเสียไรเข้าปั่นขันปาราว่าเจียวบองเน นะโอ้ยเดโน วัดที่แม่ขันยกยองลูกผัดบ่สันละเสือนเอินอีกาสะบ่มึงเปลี่ยนเสือมันจากนางแก้ว นะละความเป็นจริงบ่แม่นแล้วอยากหูงองหาเรื่องใส่คิดเมืองเปียงก่อภัยแม่ปลูกเองโนเทเท ลักกินโนกะบ่แล้วมันตัดใส่ว่าหอดลำเนื้อ นะ ลูกแม่เอ๋ย บ่ขอแม่อีกซ้ำว่ามันเกิดอยู่ในวัด แม่พระรัตพระขี้โกงผัดทรงเพ้นกินจ้อยนะ สร้างหาความให้กูป้อยแท้นอมึงหือลูกหา มึงมักพระสัน บอกว่าจังไปเพ้นนอกวัดไต โอ้ย อีผีบ้า หาบ่ลง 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 โอ้ย น้อมนะ ต่อไปนี้แม่ขอบอกเด้อ จงห้ามไปส่งอีกหนสอง ลองเบิ่งดูคันมึงขึ้นลื่นแม่คิงต้องตายเมียน อย่าแอ่นอกไปหาเสียน อย่าแกงตีนไปหาเสียน อย่าแอ่นอกไปหาหอก พระกระจอก คือจังพระโนวัดไตบุญสิได้ อย่าสู่ฝัน อีนกขุมอืด
นกแก้ว นกแก้ว นกแก้ว
มึงบอกบ่ฟัง กูสิเปลี่ยนชื่อมึง
โอ้ย จะไปเปลี่ยนชื่อแก้วคือเก่าละม่วนว่าซั่น
โอ้ย เมืองสมภารโนว่านั้น เทศน์บ่เก่งคือหยังคันสวดมนต์ทำวัดกะสวดหลายเกินบ้าน
โอ้ย บ่หลายดอกแม่ มันตามฮีตตามคองเพิ่น
มึงอย่าเถียงกู ละพ่อแม่เอ๋ย พี่น้องบ้านแคนเอ๋ย งานใดมนต์พระวัดไต นั่งขาแข็งพวกแม่ออก แม่ขอบอกลูกไว้ อย่าไปยุ่งดอกเกี้ยว มันดอกเกี้ยว
บ่ไปยุ่ง
แม่น อย่าไปยุ่ง คันเขายุ่งอยู่มันจั่งใดมันก็ต้องได้เกี่ยว
โอ้ย บ่ไปยุ่งจั่งใดแม่ เพิ่นมนต์มาแล้ว เฮ็ดนำแล้ว ตามฮีตตามคองเพิ่นก็เทศน์ไปจั่งซั่นล่ะแม่
ก็ซ่าง กูบ่ปลื้ม งานใดมนต์พระวัดไตมา กูบ่ร่วมเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม ถวายกูก็สิใส่แต่ซองเปล่า คันฮอดวัดไต คันวัดอื่นกูเอาใบซาวใส่อยู่
ถวายโลด
เฮ้ย คันวัดไตมา กูก็สิมีแต่ห้าองค์ซาวเท่านั้นล่ะ โอ้ย ลูกแม่เอ้ย คันมึงไปอีกนั้น แปลว่ามักสมภาร
ห่วย คือว่าจังซั่นล่ะแม่ มันสิเป็นบาปเป็นกรรมเด้ สิว่ามักพระมักเจ้าจังได๋ล่ะแม่
แล้วแต่มึงสิคิด
โอ้ย
กูเว้าแล้ว
มักแล้วข้อยได้แนวเจ้า
กำปั้นกูนี่สิใส่ฮอดสี่ตามึงพุ้นน่ะ
เอ้า สิใส่จังได๋
โอ้ย คันมึงไปอีกนั้น แปลว่ามักสมภาร อยากมีผัวโนเป็นจาน จังทรงเพนจังหันเศร้านะ ให้มึงเศร้าแต่เดี๋ยวนี้ พระบ่ดีกูบ่ลำสิเป็นบาปโนเป็นกรรม ย้อนเว้าเพื่อนสมวัดไต อียายยังบ่สะออน มึงหัวเฮ็ดหยัง
แค้นน้ำลายเนี่ยแม่ แต่แม่นเบิดคักเบิดแน่
แค้นยังไง กูฮ้อนให้มันลงอยู่ มันกูเงยขึ้นอยู่ มันบ่แค้นดอก
สมน้ำหน้าเนี่ยเนาะ ของเขาก็บ่ตีให้
ตีสูงลงตีต่ำ โอ้ย ของว่าไต้กูบ่อยากให้ตีดอก ตีบาดใดเขายื้อขึ้นคอกู จะว่ากูไออยู่ว่าหั่น จะว่ากูเสือล่ะ เขาสิเว้าพื้นมื้อนี้ ละแก้วนางเอ้ย แม่ขอบอก แม่บ่พาลูกฟ้อน อย่าไปย้อนแขนกวย จุ่มเสน่หา เฮานี่เป็นคนรวย สร้างวัดใดเจริญรุ่ง ไปปรับปรุงวัดเหนือพุ้น เสียได้บุญพลามาก พระขี้กากเณรกระจอก แม่ออกเฒ่าอย่าไปอยู่ บ่เป็นตะเมิงเจ้าของในยูทูบแต่บัดนี้ปากกูแม่
ถามมึงโลดแม่ ตั้งแต่ไลฟ์สดนี่เขาก็ถามอยู่ เขาว่าแม่ยายเอี้ยงเปลี่ยนไปเขาว่า
ลูกแม่เอ้ย พระกระจอก เณรกระจอก คือจังพระโนวัดไต โอ้ โอ้ อียายเอีย บ่เศร้าสั้นดอกนา อีลูกหา ผีคอนลง โอ้ย โอ้ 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 อง อง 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 โอ้ อง โอ้ อง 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 โอ้ อง อง โอ้ อง อง โอ้ อง อง โอ้ โอ้ เอ โอ้ เอ นอ ฟังบ่ล่ะ ต่อจากนี้ไปแม่ขอบอกจงๆ ห้ามไปส่งอีหงสอง ลองมึงดู คันมึงขืนเล่นแม่คิงต้องตายเมียน อย่าแกว่งตีนไปหาเสี้ยน อย่าแอ่นอกไปหาหอก พระกระจอก พระบ่มียี่ห้อ พระบ่แม่นตาสะดา ตาอายิโนโมโตะ อย่าไปยุ่งเกี่ยวเขา ฮู้จักบ่
แม่
มึงมักเขา
โอ้ย จังใดจังว่าข่อยมักเขาจังซั่นแม่เอ้ย
ว่าตัวกูบอกให้ไปวัดเหนือ มึงแล่นไปหยังวัดใต้
คันมันเป็นจังซี่เจ้าสิบ่มีพี่มีน้องเด้แม่
โอ้ย เศร้า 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 บ่มีพี่บ่มีน้องกูก็บ่งึดดอก กูบ่ได้อาศัยคน สมัยกูซื้อ สมัยซุมื้อกูบ่ได้หาคนลงแขกเกี่ยวข้าว กูบ่ได้จ้างดอก กูเอารถเกี่ยว
เอา คำโบราณเพิ่นก็ยังว่า ศิษย์ไทไก่ก็บ่ท่อไทไก่ ไทไก่นั่นหัวงอนนกกะไซ ไทไก่นั่นหัวล้านนกกะซุ่ม เพิ่นก็ยังเว้ายังว่าอยู่นั่นเด้แม่
มันก็แม่นแล้ว ยาคู่ง้องผู้บ่าวมึง หัวล้านนกกระชุม
โอ้ย จังใดจังว่าจังซั่นแท้เนาะแม่เอ้ย
อย่าจะมาเว้า
บัดยามเจ้าเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมา บัดยามเจ้าโซมา สิบ่มีพี่มีน้องเด้แม่
บ่ต้องมาเบิ่งกูดอก
เอ้า
โอ้ย
สิเฮ็ดจังใด
ตั้งแต่แม่จันเพ็ญลาวก็ตายมื้อเดียวแล้วดอก ลาวบ่ได้เอิ้นผู้ใดไปนำดอก หมู่สองนี่ แม่นมาเฝ้ากันมาเบิ่งกันก็ตายแทนกันบ่ได้ดอก มีแต่สิมากินน้ำเปลืองค่าไฟกูซื่อๆล่ะ แช่ตู้เย็นนั่น
เอ้า
บ่เอามาให้ก็สิเว้าพื้นท่านกวนยวนจะแม่นกี่ได้เนาะ มานั่งเฮือนนั่งซานน้ำก็บ่ได้กิน หมากก็บ่ได้เคี้ยวก็สิว่าอีกล่ะ หมากหน่วยหนึ่งมึงว่าจักบาท สองหน่วยมึงว่าเท่าใด อุ๊ย กูบ่ง้อคนปานนั้นดอก
ฮอดมื้อสุดท้ายมาเจ้าสิบ่มีผู้ใดไปส่งสการเจ้าเด้แม่
บ่ต้องมาเว้า บ่มีผู้ใดไปละแฮงดี บ่เปลืองน้ำหวานกู
โอ้ย เว้าแต่ทางเจ้าของเนาะแม่เอ้ย
กูว่ากูสิโซ่มื้อนี้กูเหมารถไปโรงพยาบาลสนมตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว กูจะไปสวัสดีค่ะ คุณหมอคะ พรุ่งนี้นกเอี้ยงเสน่หาจะป่วยนะคะ กูก็สิบอกเลยแหละ วัดความดันรอเลยค่ะ
เว้าไปแต่ทางเจ้าของเนาะแม่
กูฮู้ดีเนาะ สิเจ็บสิโซก็อยู่ในคิงกูนี่ล่ะ ฮู้จักเบิดล่ะ คิงกู กายกู ขากูก็ปวด เอวกูก็ปวด เองกูบ่มีผู้ใดเป็นแทนกันได้ดอก มันโอนให้กันบ่ได้ดอก บ่แม่นเงินโทรศัพท์
เออ มันก็แม่นอยู่แม่ ตั้งแต่เจ้าเฮ็ดมานี่ มันบ่แม่นตั้งแต่ธรณีสงฆ์เด้แม่ ถ้วยจานซ้อนบ่วงครกสากกะละมังคุถัง มันก็แม่นของวัดเบิดอยู่
หยุดเดี๋ยวนี้
หยุดหยัง
ถ้วยจานมันจะเป็นของวัดจังไดหั่น ถ้วยอยู่เฮือนกูมันก็สิของกูตั๊ว คันว่าอยู่เฮือนกูมันเป็นของวัด อยู่ตลาดก็สิเป็นของวัดเบิดตั๊วซั่น
เอา แก้ว
มันสิเป็นของศาลากลางอยู่บ่
แก้วไปล้างถ้วยมื้อวานมันยังเขียนไว้อยู่น่ะเด้ บ่ แดงจึ่งครึ่ง
อยู่ไส สีแต้มกูมันสิเบิด กูขอดหัวต่ำ บ่แม่นบ่วัด
ว่าหยังซั่น
ว่าเอียง มึงก็เอียงอ่านนะ เป็นหยัง วอกับออมันก็ใกล้ๆ กันล่ะ ฉีกูสิเบิด กูเลยขอดหัวต่ำๆ
โอ้ย เจ้าคือว่าจังซั่นเนาะ
วางสิ
บัดนี้แม่
มึงอย่ามาเว้าเด้ ห่วย แม่นกูตายก็บ่มีวาสนาเนี่ยมาสวดกุศลาซองมากูดอกวัดใต้
กุศลธรรมมา
ไปสร้างวัดอื่นกูว่าธรรมา อยู่วัดใต้กูว่าซองมา
เอา บัดถ้าแม่กำนันเพิ่นไปมนต์มาสิเฮ็ดจังใดซั่น
ห่วย แม่บุญสวยแล้วกูสิขี่คอโลด
เอา
ห่วย ลองเบิ่งแล้ว
สิว่าจังซั่นเนาะ
บ่ว่าแต่แม่กำนันแล้ว ฮอดพ่อเฉลียวพุ้นล่ะ คันมนต์พระวัดใต้มา โอ้ย อาราธนาขอศีลก็บ่ออก ตู้ก็บ่ดัง ไฟก็ดับ
เอา มันเป็นหยังคือสิเป็นจังซั่น
กูสิเฮ็ดให้มันเป็นหายนะเบิด คันเอาวัดใต้มา โอ้ย กูขี่คอโลด ชักแบบลง กูสิสิงโลด ซี้หน้าดาพระพุ้นแหละ
เอา
แม่นลากกูไปเผาวัดใต้กูก็บ่ไปเด้
คันเพิ่นพาไปนั่นเด้แม่
กูสิโต้นลง
โต้นลงแนวใด เจ้าตายแล้ว
อ้าว มึงบ่เคยเห็นนักกีฬาเขาแล่นติ โต้นลงแนวใดกูก็สิแล่นจังซั่นล่ะ หนึ่ง สอง สาม ปั้ง กูก็ โอ้ย บ่แต่สิเอาศพกูออกจากเฮือน กูฮู้แล้วว่าสิไปวัดใต้ กูลงแล่นโลดบัดนี้
โอ้ย
ประทัดดังมาใดก็ได้ ลองเบิ่งแล้ว แม่นเอากูไปเผาวัดใต้ก็บ่ไหม้ มีแต่สิเฮ็ดให้เมรุมันแตก โอ้ย แม่นไหม้กูก็บ่เป็นกระดูก ให้มันเก็บ
เจ้าคือมาสิเฮี้ยนตั้งแต่บ่ทันได้ตายแท้
ลองเบิ่งแล้ว ผีอีนาคกะแพ้กูก็แล้วกันล่ะ แม่นไหม้กูก็บ่เป็นกระดูก กูสิเป็นขี้เถ้า
เอา เป็นหยังคือสิเป็นขี้เถ้า
กูสิปิวไปอาดหูดังมันตายเบิด เทิงพระตังเณรนอนยามกลางคืน โอ้ อย่าให้มันได้มางานศพกู ตักบาตรเช้าก็ได้ กูเศร้า